ตั้งเป็นภาษาญี่ปุ่นรู้สึกก็อ่านยากอยู่
พ่อมึงมึงตั้งเป็นภาษาญี่ปุ่นหาพ่อมึงอะ นี่เลย
ไม่แล้วมันเป็นเสียงญี่ปุ่นเลย
ลีน่าจัง <laughs> เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว มาแล้วใครจะหยิบสไปซ์หยิบไปเลยเชื่อมันในลูกซองไหมทุกคน
ไม่ไอ้เหี้ย
ไม่เชื่อ
เชื่อใช่ปะโอเคได้เดี๋ยวกูเล่นลูกซองให้พวกมึงดู
ไม่เชื่อมั่นในมึงด้วย
ไปเฮียละ ไปนู่นแล้ว
ดูกูดูกู ว้าย
โอ้ข้าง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 ผมข้างผม
อุ้ยเอาไอ้เหี้ย กูยิงก่อนมันไม่โดนได้ไงวะ
Last player standing.
ข้างข้างผม ข้างผม
อุ้ยเอาไอ้เหี้ย กูยิงก่อนมันไม่โดนได้ไงวะ
Last player standing.
คุณมากเกิน
วางเลยวางเลย
โอ้โอ้มันยิงกูโดนด้วยยิงแบ
เฮ้ยเจอเพื่อนกูเจอเพื่อนโอ้โหเพื่อนมาลูกซองยัดกู
หนึ่ง สอง
ซ้
หนึ่งสอง
Team Ace.
ำยังไงซ้ำมาโดนล้าน
เอ้ย
หนึ่งสองซ้ำ ซ้ำมาโดนล้านไอ้เหี้ย โดนไอ้คูเปอร์ซ้ำเลย โจสโอเวอร์ โอ้โหมันโอ้โหเวนเอ้ยมึงมึงดูห้องนะ กูโดนแล้ว
มึงก็หยิบลูกซองดันไปหามันดิ
อ้า
Play.
โหบอดโอ้โหไอ้เหี้ยข้างบนนี่
แปด ตาย
เจ็ดระบาย
ยิงยิง
พี่
Last player standing.
ยิงยิงยิง
นี่ก็คือสิ่งที่จะเกิดขึ้น เมื่อคุณอยากเป็น assassin ในเกม Valorant What the fuck What the fuck Skip it up drop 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 yes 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 skip it up dip dip เอาเหี้ยแล้วใครดันกู
ยิง
อันตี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  เอาไอ้เชี่ยก็เผลอเข้า เสียดอันตีกู
เอาเฟยได้เกมไปไปไปตรงไหนมาพี่ไปไหนมา
กูเผลอ กูกูเผลอเข้าที่วาร์ป
ไอเวน
Last player standing.
อ่า
กูอยากเข้ามากมั้งไอ้เหี้ย
เย้เย้ตาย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 หลัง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  ยิง ไอ้
กูช่างแม่งแล้วกูจะเล่นลูกซอง
มาเก็บลูกซองดันเลยเล่นเล่น
มาเลยมาเลยกูมีลูกซอง
ดี
reload
ตาบอดไว้ลอน
reload
save ไปไหมเราหนีเลยไหมกูใส่ได้ปืนดีมา save เลยดีกว่าเชื่อกูดิ
ดียังไงเก็บ Vandal มาดิเอาเอเลสไปทำไม
ไปละ
Vandal ไม่รู้อยู่ไหน ช่างแม่งกูไปไกลแล้ว
ไอสัตว์มึงเพิ่งเดินผ่านมา
ว้ากูสาห์จะ save ปืน แล้วกูตาย เฮ้ยกูขอใช้ Vandal ฆ่าคนสักคนสองคนหน่อยดิ ขอใช้ Vandal ฆ่าคนอะอยู่ไหนอยู่ไหน
เฮ้ยโดนยิงกันยิงโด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 นยิง
One enemy remaining.
โดนยิง
เฮ้ยยิง Op ให้ดูเดี๋ยวกูเล่น Op ให้ดูไอ้น้อง
เจอกันนะพี่บ๊ายบายเจอกันนะพี่บ๊ายบาย
มีไหม
ก็กูเหรอมึง ไม่มีลูกมึงเหรอ
ปุ้ม ยัง
เอเหรอ
เตรียมดันไป
โอ้ยเฮีย
โอ้ยควายลูกซองยิงไม่ตายไอ้เหี้ย
เกม เกม เกม
โอ้ยเฮีย
เกม เกม skill C
หุบปาก
เตรียมตัวไปยิงมัน
C
Don't worry, bro.
ยิงปุ้ง
อยู่โคตรไกลเลยเฮียโอ้โห
Spike planted.
ถือปืนอย่างเดียว ยิง
Last player standing.
ทำดีมากยิงไข่มันสวย
เฮ้ย
สวย
โอ้โห
สวย
ไปช่วยเพื่อนดิ
ไอ้เหี้ยก็ดิแฟใส่หน้ากู
คนเลย
What the fuck Phoenix
กูตกใจ
You friend me ไอ้เหี้ยฟินิกซ์ทำกูตาบอดไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยกูเกลียดฟินิกซ์
โอ้ stupid stupid
เหี้ยกูเกลียดฟินิกซ์ Why Phoenix
เอ้ย
Why you flash me Why Why
One enemy remaining.
เจ็ดเอาเลยไป
Heaven heaven
Last player standing.
โอ้โอ้ stupid stupid
พี่เกม
Yes, yes, to be, to be.
ฮุบ
พี่เกม
เจ็ด
พี่เกมพี่เกม
Omen smoke heaven Omen smoke heaven Omen smoke heaven Omen smoke heaven
อ้า ไม่อยากเล่นแล้ว
งอแงงอแงงอแงอย่าหาคอนเทนต์
เฮียทำไมตานี่กูโอ้โหอย่างนั้นกูก็ไม่ใช่อันดับโหลของทีมแล้ว
อ่าไอ้ยีดีแบงได้
Very good very good very good friend very good
Okay, bro. Okay, bro.
Match point.
โอเคโบย
โอ้ Indian Indian นิ่ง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 
ตรุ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 ตายตายตายตรุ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 ตายตายตายใคร
นิ่งนิ่งนิ่ง มึงไปมึงไปปาสโมกให้หมด
เดี๋ยวเดี๋ยวเบาเบาเบา
Enemy eye.
ย้ายย้ายไปเอ
โอ้
ไปนู่นแล้ว
เอาไปนู่นแล้ว
ไปนู่นแล้วน่ะ
In bathroom, bathroom, bathroom.
เห็นแบบไหมน่ะแบบมันบอกไปนู่น เนี่ย เจ็ดไปเอเจ็ดไปเอเจ็ดไปเอ
โอ้โห
เอาเดี๋ยว
โอ้ยเฮียโอ้โห